จากการประเมินของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานพบว่า ปริมาณก๊าซธรรมชาติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อยู่ที่ระดับ สี่พันแปดสิบหก ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสี่จุดเจ็ด จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นอกจากนี้ยังประเมินความต้องการการใช้ก๊าซธรรมชาติในช่วง ห้า ปี คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่า จะมีการขยายตัวเฉลี่ยร้อยละหกต่อปีดังนั้น บริการที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจพลังงานและปิโตรเคมี จึงขยายตัวอย่างไม่หยุดยั้งบริษัท TRC Construction จำกัดมหาชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บริษัทมีความแข็งแกร่ง เชี่ยวชาญและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ในการให้บริการด้านการก่อสร้าง และติดตั้งระบบวิศวกรรมในงานวางท่อขนส่งก๊าซและในโรงงานอุตสาหกรรมปิโตรเคมี บริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด TRC มีธุรกิจหลัก สี่ ด้านคือ หนึ่ง ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างในงานวางระบบท่อส่งก๊าซหรือน้ำมันให้กับบริษัทในกลุ่มธุรกิจพลังงานและปิโตรเคมี TRC ร่วมมือกับ ซี พี พี China Petroleum Pipeline Bureau ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ China National Petroleum Corporation บริษัทพลังงานรายใหญ่ที่สุดของประเทศจีน จัดตั้งกิจการร่วมค้า ซี พี พี TRC และได้รับงานโครงการวางท่อก๊าซธรรมชาติวังน้อยแก่งคอยท่อขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบหก นิ้ว ความยาวรวม เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร มูลค่าโครงการ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท โครงการวางท่อก๊าซธรรมชาติสงขลา ท่อขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ นิ้ว ความยาวรวม เจ็ด กิโลเมตร สถานีควบคุมความดันและวัดปริมาณก๊าซจำนวนหนึ่งสถานี และสถานีรับก๊าซอีกหนึ่งสถานี มูลค่าโครงการ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท โครงการวางท่อก๊าซธรรมชาติไปยังโรงกลั่นน้ำมันบางจาก ท่อขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก นิ้ว ความยาวรวม เจ็ด กิโลเมตร ในเขตย่านชุมชน มูลค่าโครงการ สามร้อยสิบห้า ล้านบาท ซึ่งใช้วิธีการก่อสร้างแบบดันท่อลอด สอง ธุรกิจรับเหมาติดตั้งระบบวิศวกรรม และก่อสร้างโรงงานในอุตสาหกรรมพลังงานและปิโตรเคมี TRC เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างและติดตั้งโครงการ Waste Heat Recovery Boiler ให้แก่บริษัทไทยคาโปรแลคตัมจำกัดมหาชน ณ นิคมอุตสาหกรรมปิโตรเคมีจังหวัดระยอง มูลค่าโครงการ ห้าร้อยสิบห้า ล้านบาท โครงการออกแบบก่อสร้างโรงงานผลิตไบโอดีเซล ของบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มูลค่าโครงการ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท สาม ธุรกิจพัฒนาและการลงทุนสำหรับโครงการทางด้านพลังงาน โรงไฟฟ้า และอุตสาหกรรมปิโตรเคมี เพื่อต่อยอดและสนับสนุนธุรกิจหลักของบริษัท สี่ ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างในต่างประเทศ TRC ร่วมกับพันธมิตรจัดตั้งบริษัทขึ้นในประเทศโอมาน และได้รับงานเดินท่อรวบรวมน้ำมันดิบจากหลุมขุดเจาะเพื่อส่งเข้าโรงกลั่น มูลค่าโครงการประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ บริษัทได้ทำธุรกรรมแลกเปลี่ยนหุ้น และเป็นเจ้าของบริษัท สหการวิศวกรจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างงานสาธารณูปโภคชั้นนำของไทย โดยสหการได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นผู้รับเหมาชั้นหนึ่งในหน่วยราชการหลายแห่ง ลักษณะงานประกอบด้วย งานก่อสร้างถนน สะพาน สนามบิน เขื่อน อาคารโรงงาน โรงไฟฟ้า และงานก่อสร้างทั่วไป ผลงานของสหการที่ผ่านมาได้แก่ โครงการปรับปรุงถนนจากเกาะกงไปยังจังหวัดสเรอัมเบิน หรือถนนสาย สี่สิบแปด ประเทศกัมพูชา มูลค่าโครงการกว่า แปดร้อย ล้านบาท โครงการสาธารณูปโภคของทิคอนโลจิสติกพาร์ค มูลค่าโครงการประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท และโครงการทางหลวงแผ่นดินสายสมุทรสาครปากท่อ ตอน สี่ มูลค่าโครงการ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท จากความร่วมมือผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียว ทั้งด้านการบริหาร ด้านก่อสร้าง ทีมงานวิศวกร บุคลากร และแหล่งสนับสนุนทางการเงิน ทำให้ TRC และสหการ มีศักยภาพที่เข้มแข็ง ในการให้บริการที่มีประสิทธิภาพสูงสุดแก่ลูกค้า ในราคาที่สามารถแข่งขันได้ ด้วยผลงานที่มีคุณภาพระดับสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันแปด โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากร คุณภาพของงาน ใส่ใจสิ่งแวดล้อม สุขลักษณะ ความปลอดภัย คืนประโยชน์ให้แก่สังคมและชุมชน TRC มุ่งมั่นที่จะดำเนินธุรกิจของบริษัท ให้มีการเจริญเติบโตอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง โดยยึดหลักธรรมาภิบาล พร้อมศักยภาพในการแข่งขัน เพื่อดำรงไว้ ซึ่งฐานะของบริษัทชั้นแนวหน้า ในธุรกิจที่ดำเนินอยู่ต่อไป